สวัสดีพวกเหี้ยผมมิกกี้เมาส์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเอ้า โอ้โหดูนั่นใครมาน่ะ โอ้นี่ก็คืออาจารย์เพศศึกษาเป็ดขี้เงียน
เออหวัดดีหวัดดีหวัดดีทุกคนเลยนะ ขอบคุณที่เชิญกูมานะมิกกี้เมาส์
คุยกูไม่ได้เชิญไอ้เหี้ย
โอ้ช่างแม่งไหนๆกูก็มาแล้วกูก็จะมาสอนเออวิชาเพศศึกษานะ เรื่องการสแวกแก๊กนะ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย โอ้ <laughs> เอ้ยลืมตัวไปฉันไม่ได้มาสอนเรื่องการสแวกแก๊กนะ ฉันจะมาสอนเรื่องการดับกิเลสตัณหาของนายนะ เออไม่ทราบว่านายเคยชักว่าวไหม
โอ้โหแน่นอนทุกวันเลย
โอ้นั่นก็เป็นวิธีที่ดีนะ แต่ฉันว่านายควรทำอย่างอื่นดีกว่า นายมันหมกมุ่นเกินไปนะมิกกี้
โอ้อย่างนั้นเหรอแล้วให้กูทำเหี้ยอะไรดีล่ะโอ้เอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาเปิด Google หุ่นยนต์กันดีกว่านะก่อนจะเปิดมันได้เราก็ต้องมาร้องเพลงกัน
อู้เพลงแดนซ์มันก็ดีนะมิกกี้ ฉันชอบเพลงแดนซ์มากๆเลยแหละ
โอ้ฟังเพลงแดนเหี้ยอะไรดีนะ โอ้น่าสนใจมากเลยเพลงส้นตีนนี่เหรอโอ้โอเคเลย ไปแดนซ์กันเลย
มิสซาบุสกามิกกี้เมาส์พูดเพราะผม มิสซาบุสกามิกกี้เมาส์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 มิกกี้เมาส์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 มิกกี้เมาส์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 มิกาบุสกามิกกี้เมาส์
ฮัลโหล Google ช่วยบอกทีวิธีดับกิเลสตัณหา
โอเค รับทราบไอ้มิกกี้
โอ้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  ไอ้เหี้ยแม่งโคตรนานเลยโอ้กูว่ามันน่าจะมาล่ะไปดูกันเลย
ถ้ามึงเงี่ยน มึงควรกวาดบ้าน มึงควรไปทิ้งขยะ มึงควรชักว่าว และปริศนา
กูรู้เลยว่าคือเหี้ยอะไรแม่งสเวเก็กแน่นอน โอ้โหเป็นไงล่ะไอ้เหี้ยสุดท้ายเราก็ต้องสเวเก็ก
โอเคมากันไวๆล่ะ แค่นี้นะ เมื่อกี้กูโทรหาพวกของมึงอ่ะ เออ มันน่าจะมาแล้วล่ะสักพัก เออ อุ้ยมาแล้วเหรอ
เหี้ยแม่งโคตรไวเลย
โอ้หวัดดีมิกกี้เมาส์หวัดดีครับลุง
เบอร์เบอร์เบอร์
ได้ข่าวว่าจะมาสอนเพศศึกษาใช่ไหมล่ะ อู้ฉันชอบมากเลยนะ ส่วนตัวฉันจะแบบจัดหนักจัดเต็มทั้งคืนนะ โอ้ยเฮียตกใจหมด คำพ้อง
เดี๋ยวนะ พวกนายมาเพราะเรื่องเพศศึกษาแล้วก็การสวิตเก็กกันใช่ไหม
โอ้แน่นอนมิกกี้เมาส์โอ้คุณลุงชอบแบบเบิ่มเบิ่มแบบนี้ไหมเบิ่มเบิ่มมันนะ
อืมโอ้ใครสวยแล้วในบาตาพี่กูสวยไหมจ๊ะ อีเป็ดเฮีย
อุ้ยเฮียสวยก็เฮียแล้วกูสวยกว่ามึงเยอะไอ้สัส จบแล้วจ้า